สวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวนะก็ มาลองชิมดูนะข้าวแกงนางงามนะร้านของคุณบุ๋มปนัดดานะฮะอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับใกล้ๆบ้านผมเลยใกล้ๆอู่ Banna Garage นะครับ ก็แวะมาลองชิมดูนะ10 บาทนะครับไปดูกันข้างในมีอะไรบ้าง มาดูร้านข้าวแกงนางงามนะครับวันนี้เราถือโอกาสมาลองชิมดูนะอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะฮะวัดกลางคลอง4นะครับ ก็เป็นร้านของพี่บุ๋มนะบุ๋มปนัดดานะครับ ก็แกตั้งใจทำราคาถูกนะมาช่วยให้ชาวบ้าน ได้กินข้าวแกงในราคาถูกก็ถ้วยละ10 บาทนะครับ มาถึงก็หยิบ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 ใส่ถาดนะครับแล้วก็คิดตังค์นะครับข้าวไม่อั้นตักฟรีตักเองนะครับ ก็10 บาทนะครับ แค่นี้ผมว่าแกขาดทุนนะ <laughs> นะผมว่าพี่บุ๋มขาดทุนแน่นอนนะครับ ค่าใส่ค่าถ้วยค่าพนักงานนะครับ ถ้ามันจะถึงจุดคุ้มทุนจริงๆอันนี้พูดในเชิงพ่อค้านะเศรษฐศาสตร์นะครับจนต้องขายได้จำนวนแบบเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆถ้าขายได้จำนวนไม่เยอะเนี่ยผมว่าพี่บุ๋มขาดทุนแน่นอน นะครับ ก็ดีนะฮะที่เขามาช่วยทำนะ ก็อยู่มาเลือกทำเลคลองสี่ดีจัง
นี่หนูยังไม่จ่ายเลยไม่จ่าย <laughs> ขาดทุนเนอะทุน
นี่เอาเหรียญ มาให้พนักงานเขาแลกด้วยเหรียญผมมีเยอะมากนะครับ <laughs> ได้มาผมก็โยนใส่ถุงผ้าไว้ก่อนนะไม่มีโอกาสได้ไปแลก เมื่อก่อนนี้ก็ชอบไปแลกตามร้านขนมนะครับร้านขนมบอกเฮียมีเท่าไหร่มาเลยหนูเอาหมด <laughs> เดี๋ยวให้กิม นับเหรียญก่อน ก็มีโอกาสก็ลองแวะมาดูนะ แวะมาดูช่วยอุดหนุนคุณบุ๋มเขาหน่อยนะครับ ครับโดยรวมรสชาติโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะในราคา10 บาทนี่ผมถือว่าดีมาก นะครับข้าวตักไม่อั้นนะฮะน้ำแข็งฟรีน้ำดื่มฟรี ถือว่าดีมากผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนนะครับร้านของคุณบุ๋มได้นะครับอยู่หน้าวัดกลางคลอง4นะครับ